ความประเสริฐเข้าเข้าไปสู่ความจริงก็ต้องเอารูปเป็นาสนาสัญญาสารมาสุขัดดัดแปลงแก้ไขแต่งเติมต่างเพิ่มเติมเพิ่มขูอะไรไม่ดีก็ต้องปรับให้มันดีความคิ้ไม่ดีก็ต้องปรับให้มันดีความจำไม่ดีก็ต้องเพิ่มศักยภาพสังขารการรุมแ่งของคุณไม่ดีก็ต้องจัดออกแบบทัศนคติซะ มีการรับรู้ของคุณสูตรทุกเนี่ยถ้าพุกมากเกินไปก็มาเข้าข้ออบรมการรับรู้ดังนั้นองค์การบริหารส่วนหรือหน่วยงานต่างๆของประเทศไทยในแต่ละรอบปีจึงจะเป็นจะต้องมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมหรือจะต้องมีโครงการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นการสาธารณสุปรน์ลให้คิดเป็นวิเคราะห์เป็นจัดการปัญหาเป็นเพื่อที่ตัวเองจะได้รับรู้ เห็นไหมคะว่าการพัฒนาตนเองหรือมนุษย์เนี่ยจะเป็นที่จะต้องพัฒนาอย่างไรมนุษย์เป็นสัตว์ที่ไม่ประเสริฐถ้าไม่รู้วิธีการพัฒนาตนแต่มนุษย์ถือว่าเป็นทรัพยากรหนึ่งที่สามารถจัดการตนเพื่อก้าวไปสู่ความประเสริฐได้เห็นไหมคะ